เฒ่าแล้วอยากกินของหวานพี่น้องกินบ่ แม่งนี่แหม อืม ได้อมก็ยังดี เมื่อเช้านี้กินกาแฟดำมาจากบ้าน อ้าย อืม แซ่บเด้ อมใส่ปากไว้ <laughs> อมใส่ปากไว้ ห่อแซนด์วิช คนบ่เข้าข่อยมาเลย คนบ่หลายมื้อนี้ อืม เงียบ เขียงเด้อนี่บ่แม่นหยังเด้อ <laughs> เขียง นี่ล่ะชีวิต สาวต่างแดน หาเงินส่งบ้าน เลี้ยงลูกแน่ เลี้ยงผัวแน่ ซื้อกับข้าวแน่ กินกันไป จักสิหาผัวฝรั่งใดให้หมู่พวก ยิ่งโควิดนี่เขายิ่งขาดรายได้แล้ว คนหาผัวฝรั่งเนาะ <laughs> หาตามออนไลน์เท่านั้นแหล้ว อืม หาตามออนไลน์ บอกความจริงก็ไปโลด สาวจันบอกความจริงเด้ ทำไมเธออยากมาอเมริกา ว่าซั่น แฟนถาม อเมริกามันเงินเยอะ ฉันอยากมาทำงาน ช่วยพาฉันไปหน่อย ว่าเด้ แล้วก็ม่วนซื่นโฮแซวไป คบกันไปเป็นหมู่เป็นพวก แรกๆน่ะ กับฝรั่งน่ะ เป็นหมู่เป็นพวกไป อย่าคิดอยากได้หยังเขา บ่ต้องคิดหยังสักอย่าง เราไปเฮ็ดเอาเอง สร้างเอง แปลงเอง เดี๋ยวก็ได้เองล่ะ เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้เองล่ะ อืม สาวจันเรียนบ่ได้จบหยังสักอย่าง จบปหกมันสิพอได้ภาษาอังกฤษหวะจบปหกน่ะ แต่ความจริงใจมันล้นแหม ความเอาตัวรอดน่ะ ย้านเขาบ่ฮักย้านเขาบ่แพงน่ะ ต้องเฮ็ดตัวดีดีตั่ว อืม เห็นเขาฮั่งเขามีเขาก็เฮ็ดงานเด้ ไปเบิ่งสาวจันเฮ็ดงานแหน่นี่ อืม อืมมีแฮงนะมันหวาน <laughs> กินอีกก่อน ว้ายมีหลายสีเกิน สีเขียวสีดำ <laughs> เอ้า เรื่อง หวานใช้น้ำตาลนะ น้ำตาลเคลือบสี อาหารนะ อืม แบบ ว่าจะได้ร้านพิซซ่ากับ เกือบปีที่สิบเอ็ด จ้อง เกือบปีที่สิบเอ็ด อืม ว่าจะบอกฝรั่งรู้เรื่อง ส่วนมากบอกแต่ไทยเด้อซุมเนี่ย เฮ็ดหยังสูวะ <laughs> เฮ็ดไผเฮ็ดมัน พูดถึงว่างานนะบ่จำเป็นต้องพูดแต่เข้าใจพอ เข้าใจอ่านออก อ่านออก อ่านออก เขียนได้นิดหน่อย เข้าใจน่ะส่วนมากต้องเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจ ถ้าบ่เข้าใจนี่ อยู่เมืองใดก็บ่ได้ต้อง มีความเข้าใจมาอันดับหนึ่ง เว้านี่อันดับสอง เขียนนี่อันดับสาม อืม เข้าใจนี่ต้องอันดับหนึ่งเลยเข้าใจ ว่าหมายถึงอะไร มีคนไทยสาวจันทร์ผู้เดียวได้ร้าน อืม เปิดปากนะ บ่ได้เว้านำคนเด้ เว้านำ YouTube ข้อยบ่ได้เข้าใจกับผัวข้อยตอนแรกนะเว้ากันบ่รู้เรื่องดอกเว้าซีโพซีเพอยู่ เกือบสิบ่ได้ผัวตั่ว ถ้าบ่เข้าใจอะ ความเข้าใจ มาอันดับหนึ่ง เบื่อฮอดน้ำโค้กพี่น้อง น้ำโค้กน้ำสไปรท์เบื่อ ด็อกเตอร์เปปเปอร์ก็เบื่อ เบื่อหน่าย น้ำที่มันเป็นน้ำตาลน่ะ บ่มักกินส่ำใดด้วยน้ำโค้ก มันเป็นน้ำ มันมีโซดาในนั้นเนาะ เฮ็ดความสะอาดกันเฉยเนาะ ว้ายเงียบขนาดเลยมื้อนี้ เงียบสุดๆ Today is busy huh?
It is busy?
<laughs>
Oh. <laughs> I was like, what?
มักเว้าหยอกมัน นั่นละ พูดถึงว่าการหาผัวฝรั่งนะ อย่าไปคิดอยากได้หยังของเขาดอกพี่น้อง เขามาสหาสร้างเอาเอง ฝรั่งก็สร้าง เราก็สร้าง มันก็เลยมาร่วมกันตั่ว โอ้ย หวานแล้วก็อยากกินอีกตั่ว <laughs> เวลาเบิดแล้วบ่ อมไว้ก่อนอย่าหยำแน่เนาะ มันสิเบิดเร็ว <laughs> อืม เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอันอิตาเลียนแต่ว่านี่ ทำอิตาเลียนบัดเนี่ย ผู้ใดอยากได้ข้อมูล เกี่ยวกับ อยู่ต่างแดนเป็นแนวใด ถามมาเด้อ สิตอบดอก ถามมาโลดบ่ต้องย้านดอก บ่ต้องอาย ไม่ต้องอาย มีแต่คนถามว่าใหญ่บ่ยาวบ่ตั่ว จั่งซั้นล่ะ <laughs> โอ๊ย ฝรั่งมันก็ใหญ่ยาวแหล้วเนาะ มันก็สิคือของไทยจั่งใดเดี๋ยวนี้ คนละคน ก็เบิ่งนิ้วไม้นิ้วตีนนิ้วมือเขาแหน่ เขากินนมว่าซั้น อือ โพดหลายคนถามมันก็ได้ อยากรู้แต่แนวเดียวเนาะ อืม อยากรู้แต่แนวเดียวตั่ว <laughs> เฮ้ยเป็นตาหัว แต่ข้อยก็ถามเดะล่ะ แต่ข้อยก็ถามก่อนเดะล่ะ แบบถามแบบข้อยเป็นคน อั่น ขี้เล่นเนาะ ข้อยก็ถามเดะล่ะผัวข้อยยาวบ่ เลาว่าส่ำหมากงิ้วพู้นล่ะว่าซั้นว่า <laughs> ส่ำขวดโค้กพู้นล่ะ <laughs> ขวดโค้กแก้วเรานั่นนะ ขวดละห้าบาทสมัยแต่กี้น่ะ <laughs> มันเป็นตาหัว เว้าเรื่องผัวฝรั่งก็เป็นตาหัว ฝรั่งเขาเป็นคนซีเรียส คนเครียด เราต้องเป็นคนสนุกสนาน อืม แล้วก็เป็นคนที่ เราต้องเฮ็ดตรงข้ามกับนำเขา อืม เอาคลิปใหม่ เจอกันใหม่ คลิปใหม่เจอกันใหม่ เดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง